โลกสบนนี้สามันถนนที่กว้างไกลรู้ไหมว่าไม่ควรพลาดตอนต้องมีประกันไว้อุ่นใจทุกก้าวที่เดินไม่ต้องกลัวอะไรถ้ามีInsureFriend
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันกับกะทิอีกแล้ว เอ๊ะวันนี้กะทิ จะนำสาระดีๆอะไรมาฝากกันนะ วันนี้กะทิขออนุญาตมาพูดถึงเรื่องประกันภัยรถก็แล้วกันนะคะ กะทิเชื่อว่าณช่วงเวลานี้ น้ำมันมันแพงมากๆ แล้วรถของลูกค้าก็คงจะติดแก๊ส กันมากมายเลยทีเดียว แล้วรู้กันหรือไม่คะว่า รถยนต์ที่ติดแก๊ส LPG ทำประกันแล้ว ประกันภัยรถแบบไหน ที่จะไม่คุ้มครอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แม้ว่า ประกันภัยรถยนต์จะให้ความคุ้มครองรถยนต์ที่ติดแก๊สไม่ว่าจะเป็นแก๊ส LPG หรือประเภทใดๆก็ตามนะคะ แต่กะทิอยากให้ลูกค้าทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับคำว่าเงื่อนไข ที่เจ้าของรถ หรือผู้เอาประกันต้องปฏิบัติ หากไม่อยากถูกปฏิเสธความคุ้มครองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ เมื่อท่านติดแก๊สรถยนต์ LPG แล้วไม่แจ้งให้บริษัทประกันภัยรถยนต์นั้นๆทราบ ในกรณีที่ เราทำประกันภัยรถยนต์ไปแล้ว และนำรถไปติดตั้งแก๊ส LPG ในภายหลัง โดยที่ผู้เอาประกัน ไม่แจ้งให้กับบริษัทประกันภัยรถทราบ รวมถึงการที่เราไม่ส่งเอกสารให้กับบริษัทประกันภัยรถยนต์นั้นทราบ เมื่อเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆหรืออุบัติเหตุใหญ่ๆก็ตามผู้เอาประกันนะคะ จะไม่มีสิทธิ์ แจ้งเคลมความเสียหายนั้นๆได้เลยค่ะ และข้อที่2นะคะไม่แจ้งให้กรมขนส่งทางบกทราบนั่นเองค่ะหากผู้เอาประกันรถยนต์ นำรถไปติดตั้งแก๊ส LPG แล้ว แต่ไม่แจ้งให้กรมขนส่งทางบกทราบบริษัทประกันภัยรถยนต์นั้นๆก็จะไม่ให้ความคุ้มครองเช่นกันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ติดตั้งแก๊สรถยนต์ที่ไม่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะกะทิบอกได้เลยว่า มีผู้ให้บริการติดตั้งแก๊สรถยนต์กันมากมายเลยทีเดียว หากผู้เอาประกันเลือกติดตั้งแก๊สรถยนต์ที่ตัวถังไม่มีคุณภาพ หรือไม่ได้มาตรฐานมก.หรือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม บริษัทประกันภัยรถ ก็อาจจะไม่คุ้มครองในส่วนนี้ได้เหมือนกันนะคะ กะทิแนะนำนะคะว่าอยากให้ผู้เอาประกันหรือผู้ขับขี่รถยนต์ใส่ใจและให้ความสำคัญ ในการเลือกผู้ให้บริการติดตั้งแก๊สที่ได้มาตรฐานด้วย ทั้งหมดนี้นะคะ คือข้อควรรู้สำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์ติดตั้งแก๊ส LPG หรือแก๊สประเภทอื่นๆ ซึ่งกะทิมองว่าเราไม่ควรละเลยแม้แต่ข้อเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่เกิดข้อผิดพลาดกับการเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว ทางบริษัทประกันภัยรถนั้นๆ อาจจะไม่คุ้มครองความเสียหายให้กับเราได้ และอย่าลืมนะคะ เมื่อเราติดตั้งแก๊ส LPG แล้ว เราจะต้องแจ้งให้กับทางกรมขนส่งทางบกทราบด้วยเช่นกัน เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเมื่อไหร่ ทางบริษัทประกันภัยรถยนต์จะได้คุ้มครองเรา เพื่อไม่ให้เราต้องมาเสียค่าใช้จ่ายกันเองนะคะ นี่เป็นสิ่งที่กะทิเป็นห่วงเป็นใย ลูกค้าทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กะทิฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับกะทิด้วย และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลิปหน้ากะทิจะนำอะไรมาฝาก ลูกค้าท่านใด ที่อยากจะเปลี่ยนจากพลังงานเชื้อเพลิงมาเป็น LPG แล้วก็อย่าลืมนะคะ มงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการอย่างแน่นอน ที่นี่ศูนย์ติดตั้งแก๊สที่ได้มาตรฐาน เปิดให้บริการมาแล้วกว่า 19 ปี และที่สำคัญนะคะ ช่างชำนาญการติดตั้งแก๊สมาแล้วกว่าแสนคัน รับรองว่าความปลอดภัยและความเป็นมาตรฐานของเราสูงสุดอย่างแน่นอน ลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยค่ะ มงคลออโต้เซอร์วิสตั้งอยู่ถนนศรีนครินทร์นะคะ อย่าลืมมาใช้บริการกับพวกเราได้เลย หรือลูกค้าไม่แน่ใจกับการติดตั้งแก๊สในครั้งนี้ สามารถ โทรกิ้งก้างติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ ทางเจ้าหน้าที่
ครองอย่างดีที่สุดให้ความปลอดภัยที่คุณมั่นใจความปลอดภัยมาเต็มที่พร้อมดูแลคุณตลอดไปทุกการบริการความประทับใจ
จะแนะนำการให้บริการอย่างดีที่สุด แล้วเจอกันนะคะบ๊ายบา ย
ทุกความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในทุกเวลา เรามีคำแนะนำเสมอในทุกๆเรื่อง คุ้มค่าเบี้ยประกันที่จ่ายไป บริการที่ดีที่ไม่เคยหา ลูกค้าทุกคนคือคนสำคัญจำไว้สบายใจทุกครั้งที่ขับขี่ไปทุกที่